วันนี้มาฟังเรื่องธรรมะที่ผมจะเล่าให้ฟังแบบเป็นเรื่องสั้นๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะกันของภิกษุในสมัยนั้น เขาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร พอจะให้อภัยกันได้ แต่ก็ไม่มีฝ่ายไหนให้อภัยกัน แม้แต่พระพุทธเจ้าเข้าไปตักเตือนเขาก็ไม่ฟังกลับไล่ให้พระพุทธเจ้านั้นออกไปทำวัดอยู่เฉยๆ ไม่ต้องมายุ่ง ไปฟังกันครับว่าเรื่องมันจะเป็นอย่างไร ภิกษุทะเลาะกันตอนที่หนึ่ง สมัยหนึ่งที่โฆสิตาราม เป็นชื่อวัดนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกไว้ว่าใครเป็นคนสร้าง บอกแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านมาประทับที่วัดนี้ ขณะที่ประทับอยู่ที่วัดนี้ภิกษุก็ก่ออธิกรณ์กันขึ้น เรื่องของเรื่องมันก็แค่โจทย์กัน เหตุเพราะภิกษุรูปหนึ่งไปทำความผิด และตัวเองก็รู้แล้วก็ยอมรับด้วยว่าตัวเองทำผิด แต่พออยู่มาอยู่มา ได้ยินภิกษุเหล่าหนึ่งพูดว่าไม่ผิดหรือไม่อาบัติ ภิกษุที่ทำความผิดนั้นก็กลับคำว่าตัวเองไม่มีอาบัติหรือไม่ได้ทำความผิด แต่ภิกษุเหล่านั้นก็ไม่ยอมก็เลยไปถามภิกษุที่ทำผิดนั้นใหม่อีกครั้ง ว่าท่านทำผิดแล้ว ท่านจะยอมรับว่าท่านทำผิดหรือไม่ ภิกษุคนที่กลับคำนั้นก็ไม่ยอมรับผิด สุดท้ายก็เลยเกิดการโต้เถียงกันไปใหญ่โต ต่างก็หาสมัครพรรคพวกตั้งกันเป็นก๊ก เป็นเหล่า จนภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นทนไม่ได้ ก็เอาเรื่องเข้าไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟัง เรื่องที่ภิกษุเอาเรื่องไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังนี้ละเอียดมากนะครับ ยาวมาก ผมเลยไม่เอามาใส่ไว้ ท่านใดอยากทราบรายละเอียดก็เข้าไปอ่านเอาได้นะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านได้ฟังดังนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าจึงเข้าไปหาภิกษุพวกยก หมายถึงพวกที่กล่าวหาหรือพวกที่โจทย์ ต่อไปนี้เพื่อการง่ายแก่การเข้าใจ ผมขอเรียกว่าพวกหนึ่งพวกสองก็แล้วกัน พวกหนึ่งคือพวกต้นเรื่องที่ทำความผิด พวกสองคือพวกที่โจทย์หรือกล่าวหานะครับ พระพุทธเจ้าท่านได้เข้าไปหาพวกที่สองคือพวกโจทย์ และว่ากล่าวบอกเหตุที่จะเป็นไปภายภาคหน้า แล้วจากนั้นก็เสด็จไปหาพวกภิกษุกลุ่มที่เป็นเพื่อนภิกษุที่ถูกยกคือกลุ่มที่หนึ่ง เรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวตักเตือน ภิกษุทั้งสอง พวกที่พอจะยกเอามาเป็นตัวอย่างให้เห็นได้บ้าง เป็นบางช่วงบางตอน มีดังนี้ว่า ถ้าหากว่าพวกเธอทั้งสองกลุ่มนี้ทะเลาะกันต่อไปก็จะทำกิจของสงฆ์ร่วมกันไม่ได้ จะนั่งในเสนาสนะร่วมกันไม่ได้ จะลงอุโบสถร่วมกันไม่ได้ หรือกิจอะไรอะไรในหลายๆ อย่างที่เป็นของสงฆ์ก็ทำร่วมกันไม่ได้ อุโบสถคำนี้เพื่อท่านใดยังไม่รู้จะได้เข้าใจ ว่ามันคืออะไร ได้ยินมานานแล้วคำว่า อุโบสถคำนี้ อุโบสถก็แปลว่า การรักษาศีล หรือที่พระมารวมกันสวดมนต์หรือสวดปาติโมกข์หรือเรียกอีกแบบง่ายๆก็คือวันพระนั้นแหละพอให้โอวาททั้งสองพวกแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงกลับมายังโฆสิตารามวัดที่พัก อยู่มาไม่นานภิกษุรูปหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่กล่าวหานั้นได้เข้าไปหาพระพุทธเจ้าแล้วแจ้งว่าภิกษุกลุ่มที่หนึ่งทำอุโบสถในวัดแต่กลุ่มผมต้องทำอุโบสถนอกวัด พระพุทธเจ้าตอบบอกกับภิกษุนั้นให้ภิกษุนั้นเอาไปบอกต่อว่าพวกที่ทำอุโบสถในวัดนั้นเขาทำถูกแล้วถึงพวกเธอเองถ้าทำอุโบสถในวัดก็จะเป็นฝ่ายทำถูกเช่นกันแต่เพราะเธอทั้งสองไม่อาจทำอุโบสถร่วมกันได้ เพราะสังวาสของพวกเธอไม่เข้ากันนานาสังวาสนานาสังวาสแปลว่าการแยกอยู่ใครอยู่มันสังวาสคำนี้แปลว่าการอยู่รวมกันแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ยกเอานานาสังวาสทั้งสองแบบ มาพูดให้ภิกษุนั้นฟังแต่ผมไม่ยกเอามาใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวการต่อมาเหตุการณ์ยังไม่สงบแต่กลับบานปลายถึงขนาดที่ภิกษุต้องทะเลาะกันในละแวกบ้านในโรงฉันบ้างทะเลาะกันด้วยปากบ้าง ทั้งด้วยมือบ้างถึงขนาดท่อนไม้บ้างพระพุทธเจ้าจึงไประงับเหตุอธิกรณ์อธิกรณ์แปลว่าทะเลาะกันพระพุทธองค์ทรงห้ามว่า อย่าเลยภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าบาดหมางอย่าทะเลาะอย่าแก่งแย่งอย่าวิวาทกันเลยเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วภิกษุอธรรมวาทีรูปหนึ่งได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า ขอพระผู้มีพระภาคผู้เป็นเจ้าของแห่งธรรมจงทรงพระกรุณารอก่อนขอพระผู้มีพระภาคจงทรงมีความขวนขวายน้อยประกอบสุขวิหารธรรมในปัจจุบันอยู่เถิดพวกข้าพระพุทธเจ้าจักปรากฏด้วยความบาดหมาง ด้วยความทะเลาะด้วยความแก่งแย่งด้วยการวิวาทกันนั้นพระพุทธเจ้าข้าอธรรมวาทีแปลว่ามีธรรมะที่ไม่ดีไม่สำรวม พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสห้ามไว้ถึง3 ครั้งบรรดาภิกษุทั้งสองพวกนั้นก็ไม่ยอมลดละความทะเลาะวิวาทกันไม่แค่นั้นพระพุทธเจ้าไปเตือนกลับไล่พระพุทธเจ้าไปให้ไกลๆเสียอีก แล้วบอกว่าเขาจะแก้ปัญหากันเองด้วยการทะเลาะวิวาทกันนี้แหละให้มันเห็นดำเห็นแดงกันไปเลยในเมื่อห้ามไม่ฟังพระพุทธเจ้าท่านก็เลยยกเอานิทานชาดกเรื่องหนึ่งเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับภิกษุเหล่านั้นฟัง ชื่อเรื่องว่าทีคาวกุมารเรื่องราวจะเป็นอย่างไรคอยติดตามตอนต่อไปตอนที่สองมาต่อกันเลยครับในตอนที่สองภิกษุทะเลาะกันตอนที่สองตอนที่แล้วผมเขียนมาหยุดเอาไว้ตรงที่ว่า พระพุทธเจ้าท่านได้เดินออกไปห้ามบรรดาภิกษุทั้งสองพวกไม่ให้ทะเลาะกัน แต่ปรากฏว่ามีภิกษุอธรรมรูปหนึ่งที่กล่าวบอกให้พระพุทธเจ้าจงมีความขวนขวายน้อย แล้วบอกว่ากลุ่มของเขาจะแก้ปัญหากันเอาเอง จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ยกเอานิทานขึ้นมาสาธก เปรียบเปย ให้ภิกษุเหล่านั้นฟัง นี้คือตอนเดิมของเมื่อตอนที่แล้ว ต่อไปนี้คือเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านยกเอาเรื่องนิทานขึ้นมาสอนภิกษุ ชื่อเรื่องนั้นว่า ทีฆาวุกุมาร เนื้อเรื่องนั้นมีอยู่ว่ามีเมืองอยู่สองเมือง และมีเจ้าเมืองครอบครองทั้งสองเมือง เมืองหนึ่งเป็นกษัตริย์ที่เป็นเศรษฐี และมีความโลภครอบงำอยู่ และอีกเมืองหนึ่งมีกษัตริย์ที่ยากจนอาศัยอยู่ กษัตริย์ที่เป็นเศรษฐีนั้นชื่อ พรหมทัตครอบครองเมืองพาราณสี ส่วนกษัตริย์ที่ยากจนนั้น ชื่อทีคีติโกศล ครอบครองเมืองโกศล วันหนึ่งพระเจ้า พรหมทัตยกเอากองทัพไปทำการ รบราวีเอาเมืองของพระเจ้าทีคีติโกศล พระเจ้าทีคีติทราบข่าวก็หลบหนีออกจากเมืองของตัว เพราะรู้ดีว่าถึงจะต่อรบอย่างไรก็ไม่มีทางเอาชนะเจ้าเมืองพรหมทัตได้ จึงพาเอาเมียของตัวไปหาที่หลบซ่อน เพื่อรักษาชีวิตรอด แต่ท่านผู้อ่านท่านทราบไหมว่าที่หลบซ่อนตัวที่ปลอดภัยที่สุดของกษัตริย์ตกยากท่านนี้อยู่ที่ไหน นั่นก็คือเมืองของกษัตริย์ที่ไปรุกรานเขานั้นแหละ คือเมืองพาราณสีนั้นไง ที่เขาหนีไปหลบภัย ปลอมแปลงตัวหลบลี้อยู่ เมื่อมาลี้ภัยอยู่ได้ไม่นานเมียของพระเจ้าทีคีติโกศลราช เกิดตั้งครรภ์และมีอาการแพ้ท้องอย่างหนัก และอาการแพ้ท้องของนางนี้ก็ต่างจากสามัญชนทั่วๆไปเขาเป็นกัน คือคนทั่วไปแพ้ท้องเขาต้องการของเปรี้ยวคาวหวาน แต่นางไม่เป็นอย่างนั้น นางกลับต้องการอยากจะดูการตรวจพล คนเดินสวนสนาม อยากกินน้ำล้างพระแสงขรรค์ คือน้ำล้างดาบที่เอาไว้ออกศึก พระเจ้าทีคีติ ผู้เป็นพระสวามี ท่านก็เดือดร้อนนะสิ เพราะตอนนี้อำนาจวาสนาอะไรก็ไม่มีหนำซ้ำ ยังต้องบ้านแตกสาแหรกขาดเข้าซ้ำเติมอีก แล้วจะทำไงดี จะไม่ทำก็สงสารเมียรักที่กำลังแพ้ท้อง ใครที่เคยแพ้ท้องก็คงรู้ดีนะ ว่าอารมณ์มันเป็นแบบไหน สุดท้ายพระเจ้าทีคีติก็คิดขึ้นมาได้ว่า เรามีเพื่อนรักคนหนึ่งที่เป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่ สมัยเรายังเจริญรุ่งเรืองอยู่ ก็เคยได้ไปมาหาสู่กัน เป็นสัมพันธ์ไมตรีทางทูตที่ดีต่อกันมาก่อน คงพอจะช่วยเราได้ แล้วก็เข้าไปหาเพื่อนที่เป็นพราหมณ์ที่ว่านั้น ท่านผู้อ่านครับ ท่านคงคิดไม่ถึงนะว่าพระเจ้าที่คีติท่านจะทำอะไรเสี่ยงๆต่อชีวิตเหมือนเรื่องนี้ คือท่านเข้าไปหาพราหมณ์ที่ว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนั้น ที่จริงพราหมณ์คนนี้เป็นที่พระเจ้าโกศลราชไว้วางพระราชหฤทัยมาก ไม่ว่าพราหมณ์คนนี้จะพูดว่าอย่างไร พระเจ้าโกศลก็จะทำตาม เมื่อพระเจ้าทีคีติเข้าไปหาพราหมณ์แล้วเล่าเหตุการณ์ให้พราหมณ์ฟังเสร็จ พราหมณ์นั้นก็รับปากว่าจะทำตามเพื่อเห็นแก่ความเป็นเพื่อนกัน การต่อมาได้กำหนดการเป็นที่เรียบร้อย พราหมณ์ก็นำเรื่องที่แต่งขึ้นนั้นไปกราบทูลพระเจ้าโกศล พระเจ้าโกศลก็มีรับสั่งให้พราหมณ์นั้นไปดำเนินการตามที่กราบทูลนั้น หลังจากนั้น กษัตริย์ผู้ตกยากก็แอบพาเมียของตน ปลอมแปลงตัวเข้าไปปะปนกับอาณาประชาชี เพื่อชมการจัดขบวนทัพ และพิธีทำการล้างพระแสงขัน การต่อมานางก็คลอดลูกชายออกมาดูโลก แต่กุมารน้อยได้เห็นหน้าพ่อแม่ไม่นานนักก็จำต้องพลัดพรากจากมารดาบิดาไป เมื่อผมเขียนมาถึงตรงนี้ทีไร คือผมอดที่จะคิดถึงพระสูตรที่เคยอ่านทุกครั้งไป ที่พระพุทธเจ้าท่านจะใช้เรียกคนสองคน คือแม่และพ่อ ผมให้ข้อสังเกตไว้นิดหนึ่ง ใครที่อ่านพระสูตรที่เป็นคำของพระพุทธเจ้า พึงสังเกตเลยว่าท่านจะเอ่ยคำว่าแม่ขึ้นก่อนคำว่าพ่อเสมอ อันนี้คือข้อสังเกตของผมนะครับ ท่านลองเอาไปทำดู คราวนี้เรามาต่อเรื่องนิยายของเรา เมื่อลืมตามาดูหน้าแม่พ่อไม่ทันไร ก็ต้องมีอันต้องพรากจากกัน วันหนึ่งมีช่างกัลบก ช่างตัดผม เก่าคนหนึ่งที่เคยเป็นช่างประจำตัวพระองค์ แต่ตอนนี้กลับมาเป็นช่างในเมืองพาราณสีเสียแล้ว เพราะไม่มีงานทำในเมืองโกศล พระเจ้าโกศลไม่มีแล้ว ก็เลยไปสมัครเป็นช่างตัดผมให้พระเจ้าพรหมทัตแทน วันหนึ่งช่างตัดผมเดินทางไปธุระก็มาเจอเข้ากับพระเจ้าโกศล พระเจ้าโกศลก็รู้ดีว่าช่างตัดผมคนนี้มาเข้าด้วยพระเจ้าพรหมทัต คงต้องนำเอาเรื่องที่เจอเรานี้ไปแจ้งพระเจ้าพรหมทัตเป็นแน่ ก็รีบกลับมาบ้านเพื่อหาวิธีปกปักรักษาชีวิตลูกชาย จึงปรึกษากันกับเมียให้เอาลูกชายไปฝากไว้ กับบ้านนายช่างหม้อที่เคยช่วยเหลือมา ช่างหม้อหมายความว่า ช่างที่ทำหม้อด้วยดินเอาดินมาปั้นหม้อขาย จากนั้นอยู่มาไม่นาน เหตุการณ์ก็เป็นไปตามอย่างสองผัวเมียกษัตริย์ ตกยาก คาดการเอาไว้ เพราะวันต่อมาช่างตัดผมนั้นก็เอาเรื่องนั้นไปเล่าให้พระเจ้าพรหมทัตฟังเป็นจริงดังที่สองผัวเมียคิดไว้ สุดท้ายทั้งสองก็ถูกจับ แต่จากช่วงนี้ไปทิ้งช่วงนานนะ เพราะต้องเอาไปขังทรมาน เหตุการณ์ผ่านไปจนลูกชายจำเริญวัยรู้เดียงสา ก็แสดงว่าหลายปีนะครับ แต่นี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญของเรื่องที่จะยกเอามาสาธกเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ภิกษุที่ทะเลาะกันฟัง มันเป็นแค่องค์ประกอบของเรื่องเท่านั้น แต่สาระมันอยู่ตรงที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เมื่อจำเนียนการผ่านวัยไป ทีคาวุ ชื่อนี้คือชื่อลูกชายของกษัตริย์ที่ตกยาก เมื่อทีคาวุสามารถรับรู้เรื่องราวได้ดีแล้ว วันหนึ่งก็มีข่าวว่าแม่พ่อของตัวถูกจับเอามาตระเวนตามท้องถนน ทีฆาวุก็แอบตามขบวนแห่นักโทษนั้นไปใกล้ๆ เมื่อพ่อของทีฆาวุเห็นทีฆาวุมาก็ร้องบอกเป็นข้อคติเตือนใจแก่ทีฆาวุว่า พ่อเจ้าทีฆาวุ เจ้าอย่าได้เห็นแก่ยาว เจ้าอย่าได้เห็นแก่สั้น อันที่จริงผมว่าจะเขียนให้จบละนะ แต่พอมาดูรายละเอียดที่เป็นต้นเรื่อง ที่เอามาเขียนมันยังมีอีกมาก ที่เราจะต้องถอดความคำพูดออกมาเป็นแบบบ้านๆ เพราะฉะนั้นถ้าจบลงแบบง่ายๆ ก็คงไม่ได้เนื้อหาตามที่ผมต้องการสักเท่าไหร่ และมันก็จะยาวเกิน ผมจะขอหยุดตอนที่ 2 เอาไว้แค่นี้ก่อน ตอนที่ 3 ผมจะต่อตอนที่ทีฆาวุเข้าวัง และเอาคำสั่งเสียของมารดาบิดามาใช้ ให้เกิดประโยชน์อย่างไร ตอนนี้แหละมันถึงจะเชื่อมเรื่องของภิกษุทะเลาะกันได้อย่างเห็นได้ชัด เรามาเริ่มกันต่อในภิกษุทะเลาะกันตอนที่ 3 ในตอนที่ 2 ผมมาหยุดเอาไว้ตรงที่ที่ทีฆาวุแหวกถุงชนเข้าไปหานักโทษประหารทั้งสอง ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเขานั่นเอง เมื่อแม่และพ่อเห็นเขาเข้าแล้ว ก็พูดเปรยๆ โดยไม่ให้เจ้าหน้าที่และเพชฌฆาตที่อยู่ในบริเวณนั้นรู้ได้ว่าตนนั้นกำลังพูดสั่งสอนลูกชายอยู่ ว่าพ่อทีฆาวุเจ้าจงอย่าเห็นแก่ยาวเจ้าอย่าตัดสั้น บรรดาอำมาตย์และมือเพชฌฆาตที่ได้ยินเสียงสองผัวเมียกษัตริย์พูดบ่นอยู่อย่างนั้น แต่ก็ไม่รู้ได้ว่าสองกษัตริย์พูดเรื่องอะไร และพูดอยู่กับใคร จนในที่สุดก็ถึงลานประหารเจ้าหน้าที่ทำการประหาร โดยการแยกชิ้นส่วนของศพนั้นออกไปกองกันไว้ทั้งสี่ทิศ แล้วจัดเวรยามเฝ้ารักษาเมื่อเวลาใกล้ค่ำ ทีฆาวุก็ไปซื้อเอาเหล้ามาให้ทหารที่เฝ้าศพนั้นกินกันจนเมามายหมดสติไปทุกตัวคน ทีฆาวุก็ไปเก็บรวบรวมชิ้นส่วนของศพนั้นมาทำการเผา จากนั้นก็กลับไปที่อยู่ของตนที่บ้านนายช่างหม้อ จำเนียนการผ่านไป ทีฆาวุได้ไปอาสาทำงานเป็นคนเลี้ยงช้างของนายช้างแห่งหนึ่งที่อยู่ในวัง วันหนึ่ง ทีฆาวุตื่นแต่เช้ามาดีดพิณร้องเพลงอยู่ที่โรงเลี้ยงช้าง ในเวลาเช้าตรู่ที่เงียบสงัด เสียงพิณและเสียงขับร้องของทีฆาวุก็เจื้อยแจ้วเข้าไปถึงพระกรรณในที่พระบรรทมของกษัตริย์ ผู้เป็นฆาตกร ในยามที่ตื่นจากพระบรรทม เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้สัมผัสเสียงดนตรี และเสียงขับร้องนั้นก็เกิดติดอกติดใจ จากนั้นก็ลงมาถามนายช้างว่า เสียงนั้นคือเสียงใครกัน นายช้างนั้นจึงบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเป็นเสียงเด็กหนุ่ม ที่มาขอทำงานเลี้ยงช้างด้วย กษัตริย์จึงขอเอาตัวไปไว้ทำงานในวัง ดนตรีเป็นสื่อชักพาแท้ๆ อยู่มาวันหนึ่งกษัตริย์ พรหมทัตออกประพาสป่ากับบรรดาทหารและอำมาตย์จึงบอกทีฆาวุว่าให้ไปเตรียมรถเอาไว้เราจะไปประพาสป่า พอออกเดินทางมาได้ระยะหนึ่ง ปรากฏว่ารถของกษัตริย์กับกองทหารอารักขาพลัดหลงทางกัน พระเจ้าพรหมทัตนั้นไปสองคนกับทีฆาวุ เพราะทีฆาวุเป็นนายสารถี คนขับรถม้า เมื่อหลงทางมาได้ระยะหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเกิดเมื่อยล้า ขอพักเอาแรง แล้วนอนหนุนตักเจ้าทีฆาวุ ซึ่งเจ้าพรหมทัตนั้นไม่ทราบว่าเป็นลูกของศัตรู และก็เผลอหลับไป เพราะความเมื่อยล้า ทีฆาวุเห็นได้โอกาสอย่างนั้น ก็ชักดาบออกจากฝักเพื่อจะฆ่าพระเจ้าพรหมทัตนั้นเสีย แต่ก็นึกถึงคำสั่งเสียของพ่อขึ้นมาได้ ที่ว่าอย่าได้ตัดสั้น อย่าได้ต่อยาวนั้น ผุดขึ้นมาเตือนถึง3 ครั้ง จนในที่สุดพระเจ้าพรหมทัตสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วบอกเล่าว่าตัวเองฝันเห็นว่าลูกชายของกษัตริย์ที่เราฆ่านั้นจะมาฆ่าเรา ทีฆาวุกุมารนั้นก็ชักดาบออกมาขู่จะฆ่าเสียอีก แต่ก็นึกถึงคำของพ่อสั่งไว้ก่อนตายว่า เจ้าอย่าตัดสั้นอย่าผูกแก่ยาว ขณะที่ทีฆาวุกำลังคิดถึงคำของพ่ออยู่นั้น พระเจ้าพรหมทัตก็ร้องขอชีวิตเอาไว้ ช่วงนี้ในพระสูตรใครอ่านไม่ระวังจะสับสนนิดหนึ่ง เพราะท่านพูดเอาไว้ละเอียดมากและสละสลวย เช่นว่า 1. จึงพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราช ซบพระเศียรลงแทบยุคลบาทของทีฆาวุราชกุมาร แล้วได้ตรัสคำวิงวอนแก่เจ้าชายว่า พ่อทีฆาวุ พ่อจงให้ชีวิตแก่ฉันพ่อทีฆาวุ พ่อจงให้ชีวิตแก่ฉันด้วยเถิด 2. เจ้าชายกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าหรือจะเอื้อมอาจทูลเกล้าถวายชีวิตแก่พระองค์ พระองค์ต่างหากควรพระราชทานชีวิตให้แด่ข้าพระพุทธเจ้า 3. พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราช ตรัสว่า พ่อทีฆาวุ ถ้าเช่นนั้นพ่อจงให้ชีวิตแก่ฉัน และฉันก็ให้ชีวิตแก่พ่อ 4. ครั้งนั้น พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราช และทีฆาวุราชกุมารต่างได้ให้ชีวิตแก่กันและกัน ได้จับพระหัตถ์กัน และได้ทำการสบถเพื่อไม่ทำร้ายกัน ในเนื้อความข้อที่หนึ่งนั้นเป็นการร้องขอชีวิตของกษัตริย์พรหมทัตที่ร้องขอต่อทีฆาวุว่าพ่อทีฆาวุจงให้ชีวิตแก่ฉัน ส่วนทีฆาวุตอบว่าฉันนั้นหรือจะกล้าถวายชีวิตของหม่อมฉันให้แก่พระองค์ มีแต่พระองค์ต่างหากที่จะถวายชีวิตให้หม่อมฉัน คำว่าให้ชีวิตข้าหมายถึงพระเจ้าพรหมทัตพูดว่าอย่าฆ่าข้า ทีฆาวุตอบว่าผมจะฆ่าท่านได้อย่างไร มีแต่ผมนั้นแหละจะขอชีวิตจากท่าน ถ้าเข้าใจแบบบ้านๆตามที่เราอ่านมา เราก็จะงงว่าทำไมทีฆาวุต้องขอชีวิตจากพระเจ้าพรหมทัตด้วยในเมื่อพระเจ้าพรหมทัตก็อยู่ในเงื้อมมือ พร้อมที่จะล้างแค้นให้แม่และพ่อของตัวอยู่แล้ว ถ้าใครได้อ่านมาแต่ต้นก็พอจะจับต้นชนปลายได้ว่าทีฆาวุมีวิสัยทัศน์ในการคิดเป็นผู้นำคนมากแค่ไหน ทั้งสองประโยคนี้ ก็เนื่องมาจากความซื่อสัตย์ของทั้งสองที่มีมาต่อกัน และจะมีไปในภายภาคหน้า ประโยคของทีฆาวุ ยึดหลักคำสั่งเสียของพ่อคำว่าอย่าเห็นแก่ยาว อย่าเห็นแก่สั้น แต่ก็กลัวพระเจ้าพรหมทัต จะคิดไม่ซื่อเมื่อมาถึงวังจะคิดฆ่าเขาเสีย เขาจึงขอชีวิตไว้ ผมถึงบอกว่ามันลึกซึ้ง ให้อ่านแบบช้าๆ แกะเอาทีละตัว มันถึงจะได้ชื่อว่าหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด หลังจากทั้งสองต่างให้คำมั่นสัญญาต่อกันและกันเป็นที่เรียบร้อย ก็กลับมาถึงวัง จากนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็ยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของทีฆาวุ เรื่องของทีฆาวุจบลงตรงนี้ แต่เรื่องของคำที่พระพุทธเจ้าท่านถอดความจากนิยายมาเล่าให้เป็นอุปมาอุปไมยแด่ภิกษุที่ทะเลาะกันให้ได้ฟังยังไม่จบ หลังจากสาธกยกเอาเรื่องนิยายทีฆาวุ อย่าเห็นแก่ยาว อย่าเห็นแก่สั้นมาสาธก จบลงแล้ว พระพุทธเจ้าได้พูดเป็นบทกถาว่าคำว่ากถาคำนี้แปลออกมาว่าเป็นคำพูด พระพุทธเจ้าท่านพูดกำกับสรุปความเอาไว้ว่า ภิกษุมีเสียงดังเป็นเสียงเดียวกัน จะได้สำคัญตัวว่าเป็นพาลไม่มีเลยสักรูปเดียว ยิ่งเมื่อสงฆ์แตกกัน ก็ไม่ได้สำคัญเหตุอื่น ภิกษุทั้งหลายลืมสติสำคัญตัวว่าเป็นบัณฑิต ช่างพูด เจ้าคารม พูดไปตามที่ตนปรารถนา จะยื่นปากพูดไม่รู้สึกว่าความทะเลาะเป็นเหตุชักพาไป ก็คนเหล่าใดจองเวรไว้ว่า คนโน้นด่าเรา ตีเรา ชนะเรา ได้ลักสิ่งของของเราไป เวรของคนเหล่านั้นย่อมไม่สงบ ส่วนคนเหล่าใดไม่จองเวรไว้ว่า คนโน้นด่าเรา ตีเรา ชนะเรา ได้ลักสิ่งของของเราไป เวรของคนเหล่านั้นย่อมสงบ แต่ไหนแต่ไรมา เวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับ เพราะเวรเลย แต่ย่อมระงับ เพราะไม่จองเวร ถ้าบุคคลพึงได้สหายมีปัญญา เที่ยวไปด้วยกัน เป็นนักปราชญ์คอยช่วยเหลือกัน เขาครอบงำอันตรายทั้งปวงเสียได้ พึงพอใจ มีสติเที่ยวไปกับสหายนั้น ถ้าไม่ได้ สหายมีปัญญา เที่ยวไปด้วยกัน เป็นนักปราชญ์คอยช่วยเหลือกัน พึงเที่ยวไปคนเดียว ดุจพระราชาทรงสละแว่นแคว้น คือราชอาณาจักร และดุจช้างมาตังคะ ลับฝูงเที่ยวไปในป่า ฉะนั้น การเที่ยวไปคนเดียวดีกว่า เพราะคุณเครื่องเป็นสหายไม่มีในคนพาล พึงเที่ยวไปคนเดียว และไม่พึงทำบาป ดุจช้างมาตังคะ มีความขวนขวายน้อย เที่ยวไปในป่าแต่ลำพัง ฉะนั้น จากนั้นพระพุทธเจ้าก็จากไป เมื่อพระพุทธเจ้าไม่มีแล้ว ความเสื่อมของบรรดาภิกษุเหล่านั้น ทั้งสองพวกก็เริ่มปรากฏ ในเมื่ออาณาประชาชี เขาไม่เห็นพระพุทธเจ้าอยู่ เขาก็ไม่ให้ความร่วมมือกับบรรดาพวกสงฆ์ทั้งสองฝ่าย ที่ไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มัวเอาแต่ทะเลาะกันจนต้องเป็นเหตุทำให้พระพุทธเจ้าท่านจากไป ประชาชนไม่สักการะ ไม่ศรัทธา ไม่ใส่บาตร บรรดาสงฆ์พวกนี้เดือดร้อนหนัก เพราะไม่มีอาหาร จึงปรึกษากันว่าจะไปทำคืนบาปกรรมที่ตนได้กระทำไว้ ก็คือจะไปขอโทษหรือไปปลงอาบัตินั่นเอง เรื่องคร่าวๆของเรื่องที่ภิกษุทะเลาะกันนั้นก็มีเพียงเท่านี้ แต่ในพระสูตรเต็มนั้นบอกเลยว่าละเอียดมาก แล้วได้ใจความมากกว่านี้เป็นไหนๆ ก็อย่างที่ผมบอกไว้แบบทุกๆ ครั้งนั้นแหละว่า เขียนมาให้อ่านเป็นเพียงเพื่อเป็นการนำร่อง ไม่ได้สรุปเอาว่าดี เป็นเพียงเครื่องชี้ทางให้ไปหาสิ่งที่ดีๆ กว่าที่ว่านี้ครับ เอวัง